สวัสดีค่ะ สุภาพรเหลาคาประธานจิตอาสา จังหวัดอุดรธานี 2 ค่ะ แปลงนาสาธิตของเรา 22 ไร่ที่บ้านนาขาตำบลนาขาอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี เราทำการดำนาเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม ตอนนี้ก็ได้ 1 เดือนกับ 2 อาทิตย์ ข้าวก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เราก็ขอเชิญชวนในวันเก็บเกี่ยวขอเชิญชวนจิตอาสาทุกท่านนะคะ22 พฤศจิกายน 2568 ขอเชิญชวนจิตอาสาทุกท่านนะคะ ที่แปลงนาสาธิตของเราบ้านนาขา 22 ไร่ ขอบคุณค่ะ
แอบกะยาลูกอยู่ว่าจะมามื้อนี้ ถามหมู่เลยลงฮอนในห้องไว้ว่าพญาเพิ่นสิมามื้อนี้แม่นี่ล่ะลงในห้องอันงานอุดรมาพญาสิมาเด้อมื้อ
สิ่งไหนที่ทำด้วยใจ สิ่งนั้นยิ่งใหญ่เสมอ เอ้